วันนี้จะพาไปดูรถเมล์ในกรุงเทพนะครับเมื่อ 58 ปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้ อยู่บนสะพานสังฮีหรือว่าสะพานกรุงธนนะครับ มองข้ามไปที่แม่น้ำเจ้าพระยา สมัยนั้นยังไม่มีสะพานพระปิ่นเกล้านะครับปี 2509 สะพานพระปิ่นเกล้ายังไม่สร้าง รถเมล์ตรงนี้มีอยู่ทั้งหมด 5 คันนะครับสังเกตให้ดีนะครับ ลองดูนะครับลองนับดูนะครับให้ครบ 5 คันนะครับ นี่วนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นรถรสพ.อันหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็รถเมล์ มาดูฉากนี้รถเมล์วิ่งผ่านแวบเดียวนะครับคุณปริยารุ่งเรืองยื่นเงินให้คุณ พิสมัยคุณสมบัติยืนดูครับเก็บของ นี่จากหนังเรื่องโนรานะครับที่คุณเชิดเป็นผู้สร้าง ฉายปี 2509 ครับ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ นี่รถเมล์วิ่งมาจากฝั่งโรงเรียนนาฏศิลป์นะครับไปแล้วครับ คุณดาวน้อยดวงใหญ่คุณพิสมัยเดินมา รถเมล์สาย 3ครับเป็นรถเมล์ข้างๆรถเขียนว่ารถยนต์ศรีนคร รถสาย 3ครับคันหมายเลข297ครับคุณธมวิศวชาติ เดินลงจากรถเมล์มานะครับ และนี้ก็ รถคุณสมบัติจอดให้รถเมล์วิ่งผ่านหน้าไปสั้นๆนะครับ แล้วก็จะข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีรถเมล์อีกคันหนึ่ง ฝั่งเดียวกันกับที่วิ่งมานั่นแหละครับ จอดหันหัวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวรถเมล์จะมาจากฝั่ง ขวามือบนนะครับ เล็กๆนะครับมองเกือบไม่ทันนะครับ รถคุณสมบัติจอดไว้ รถเก๋งมาก่อนนะครับ รถเมล์มาอีกคันหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็คุณพิสมัยโบกรถรางนะครับ นี่ครับรถรางในสมัยก่อนคุณสมบัติตามง้อนะครับ ไม่สำเร็จครับคุณพิสมัยขึ้นไปคนเดียว ตรงนี้เป็นจุดจอดรถรางนะครับด้านหน้า มีป้อมอยู่นะครับ ไปแล้วครับ คุณพิสมัยนั่งรถรางไปแล้วนะครับนี่เป็นรถรางจริงๆนะครับในปี 2509 นะครับ สมัยนั้นยังมีรถรางวิ่งอยู่คุณสมบัติก็อารมณ์เสียครับ นี่คุณพิสมัยมองดูทีนี้ก็มาจุดคุณพิสมัยมีรถเมล์คันหนึ่งวิ่งผ่านนะครับตรงนี้คือบริเวณสะพานที่ข้ามไปโรงเรียนนาฏศิลป์นะครับ โรงละครแห่งชาตินั่นแหละครับที่อยู่ด้านหลัง มีคุณชานียอดชัยนะครับเห็นรถเมล์อยู่ด้านหลังไหมครับพอมีกล้องอยู่หน้ารถชะโงกใหญ่เลยเห็นไหมครับชะโงกดูการถ่ายหนัง และนี่ก็คือสะพานสังฮีหรือว่าสะพานกรุงธนนะครับข้ามไปฝั่งนนทบุรีนะครับ แล้วก็จะมาต่อที่สะพานพระราม 6สะพานนี้นะครับรถไฟวิ่งรถยนต์วิ่งได้ จะมีรถเมล์ตามมาอยู่1คันนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ มองยังไม่ออกนะครับว่าจะเป็นสายอะไรนะครับ ก็ตามหลังรถแท็กซี่มานะครับ น่าจะถ่ายกันหลายเทคนะครับคนถึงไม่ยืนมุงที่สะพานขนาดนั้นนะครับ แล้วจะเห็นรถเมล์อีกสายหนึ่งนะครับสายนี้อ่านป้ายออกนะครับว่าเป็นรถเมล์สาย 18ถ้าปัจจุบันก็จะเป็นรถที่วิ่งระหว่างท่าอิฐไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นี่แหละครับคือรถเมล์เมื่อ 2509 จากหนังเรื่องโนราของคุณเชิดทรงศรีครับ